สวัสดีครับผมในคลิปนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับมาแปลงเจ้าไฟล์ Word นะครับให้มันกลายเป็นรูปกันครับผมเพื่อที่เราจะเอาไปใช้ส่งต่อให้คนอื่นและเปิดดูได้ง่ายๆนะครับ มาดูวิธีทำกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บนี้ก่อนครับผม freeconvert.com/word2jpg นะครับผมจะเอาลิงก์นี้แปะไว้ที่ทางใต้คลิปเพื่อนๆก็เลื่อนลงไปใต้คลิปผมนะแล้วก็กดเข้ามาได้เลย แล้วเพื่อนๆจะได้หน้าตาแบบเดียวกับของผมตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่มชุดไฟล์สีม่วงๆตรงนี้ได้เลย แล้วก็เลือกไปในส่วนของไฟล์ Word ที่เราต้องการจะแปลงนะครับ ในตัวอย่างของผมจะเป็นไฟล์ Word อันแรกตรงนี้นะครับผมก็กดเข้าไป เมื่อเขาอัปโหลดไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆกดลงไปที่ปุ่มนี้ได้เลย แล้วก็รอเขาทำการแปลงไฟล์ให้เราสักครู่หนึ่งครับผมตรงนี้จะเร็วจะช้าก็ขึ้นอยู่กับขนาดไฟล์ของเพื่อนๆนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยตรงนี้เขาจะขึ้นเป็นคำว่าดันสีเขียวๆแบบนี้เราก็กดไปที่ปุ่มดาวน์โหลด JPG ตรงนี้ได้เลยครับผม แล้วก็รอเขาโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ แบบนี้เราก็กดเปิดขึ้นมาได้เลย แล้วก็ตรงนี้ให้เพื่อนๆเลือกติ๊กถูกทุกอันแบบนี้นะครับ จากนั้นกดมาที่แยกได้เลยหรือว่าแตกไฟล์นะครับ extract ตรงนี้ชึบ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ไฟล์รูปที่แปลงมาจาก Word เรียบร้อยแล้วนั่นเองแบบนี้เลยครับผม เพื่อนๆก็เอาตรงนี้เนี่ยไปส่งต่อให้คนอื่นหรือว่าใช้งานต่อได้เลย โอเคลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ